อย่างมากอย่างมีนัยสำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจนะครับจากการทำงานจากการตรวจสอบของพวกเราจากการอภิปรายของพวกเราในสภานะครับตรงจุดนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่าน ในส่วนของการลงมติที่ผ่านไปนะครับผมก็ต้อง เรียนว่าก็รู้สึก ผิดหวังนะครับกับผลการลงมติที่ออกมาแต่ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับแม้ว่าในการอภิปรายเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการแสดงความไม่พอใจมากมายของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับไม่ว่า จะเป็น ประเด็นที่ถูกตัดลดงบประมาณในส่วนของกระทรวงที่พรรคตนดูแลรับผิดชอบนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้รับเกียรติไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือในการทำงานร่วมกันแต่สุดท้ายแล้วนะครับการลงมติก็ไม่ได้ เหนือความคาดหมายหรือผิดไปจากที่พวกเราคิดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มการประชุมนะครับ ก็ต้องเรียนนี้ครับว่าผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนได้รับนะครับจากการประชุมสภา3วัน2คืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลก็พยายามนะครับที่จะ สะท้อนให้เห็นครับว่าสิ่งที่พรรคร่วมรัฐบาลนั้นได้หาเสียงเอาไว้มีอะไรบ้าง ที่ยังทำไม่ได้ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าผ่านมาแล้ว2ปีงบประมาณแล้วกำลังจะเข้าสู่ ปีงบประมาณที่3นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการอภิปรายของสสวรรณวิภาไม้สนนะครับผมคิดว่าเป็นการอภิปรายที่ทรงพลังแล้วก็สื่อสารโดยตรงไปถึงผู้ใช้แรงงานนะครับกลุ่มที่มีความเปราะบางทางสังคมกลุ่มคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่พรรคแกนนำรัฐบาลก็หาเสียงเอาไว้นะครับว่าจะจ่ายให้เดือนละ 1,000 บาท หรือไม่ว่าจะเป็นเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับที่เราได้ยินช่วงหาเสียงไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ชื่อว่ามารดาประชารัฐหรือโครงการเกิดปั๊บรับแสน ว่าจะจ่ายเงินให้ถ้วนหน้าแต่จนถึงบัดนี้แล้วนะครับการจัดสรรงบประมาณ ก็ให้ได้ไม่ถ้วนหน้าเสียที ผมยืนยันนะครับว่าการจัดงบประมาณนั้นเป็นการสะท้อนถึงเจตจำนงของนักการเมืองของพรรคการเมือง เป็นการสะท้อนครับว่าแผนงานปี 65 รัฐบาลให้ความสำคัญและการจัดลำดับเรื่องใดก่อนหลังนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือ คำถามก็คือว่าสวัสดิภาพความมั่นคงของชีวิตของประชาชนนั้น สำคัญกว่า ความมั่นคงทางการทหารหรือไม่นะครับ ดังนั้นนะครับก็ จึงมาต่อเนื่องในส่วนที่2นะครับก็คือการพิจารณา ตัวร่างพรบงบประมาณในชั้นกรรมาธิการที่ได้เริ่มประชุมกันไปแล้ว1ครั้งนะครับ ในชั้นกรรมาธิการ นะครับพรรคก้าวไกลอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับก็ได้สัดส่วน6ท่านนะครับโดยนำทีมโดยหัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็อยากจะชี้แจงนะครับว่าในกรรมาธิการนี้เราประกอบไปด้วย นอกจากหัวหน้าพรรคแล้วนะครับท่านต่อมานะก็มีคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการคลังและการจัดทำงบประมาณ ท่านต่อมาก็คือคุณวรรณวิภาไม้สนนะครับอันนี้เป็นตัวแทนของพรรคในปีกแรงงานซึ่งเธอก็ต่อสู้เพื่องบสวัสดิการต่างๆของประชาชนนะครับแล้วก็เพื่อพี่น้องแรงงานที่ถูกตัดไป ท่านต่อมาคือคุณวันวลีตะล่อมศิลป์ครับตัวแทนของสสเขตนะครับที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับนักธุรกิจนะครับผู้ประกอบการ SME ในการตรวจสอบงบประมาณในครั้งนี้ ท่านต่อไปคือคุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีนะครับเศรษฐกิจดิจิทัลต่างๆ ก็จะเป็น เสียงตัวแทนเสียงของผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะครับ แล้วก็มีนายแพทย์วาโยอัศวรุ่งเรืองครับตัวแทนจาก วงการแพทย์ที่จะมาร่วมพิจารณางบประมาณในด้านสาธารณสุขที่ ยังถูกจัดสรรอย่างไม่เหมาะสมนะครับระหว่างที่ประเทศกำลังประสบวิกฤตโควิด และแน่นอนนะครับหัวหน้าพรรคของเรานะครับคุณพิธาก็จะเป็นคนที่ ดูในภาพรวมนะครับของทีมงานต่างๆซึ่งนอกจากกรรมาธิการ6ท่านแล้วนะครับก็ยังจะมีสสของพรรค อีกหลายท่านแล้วก็มีทีมงานของพรรคที่จะช่วยนะครับทำงานสนับสนุนเรื่องของข้อมูลลงรายละเอียดในแต่ละกระทรวงในแต่ละหน่วยงานก็จะร่วมกันผลึกกำลังกันอย่างแข็งขันครับเพื่อที่จะปกป้อง สิทธิสวัสดิการของประชาชนนะครับที่ถูกตัดทอนออกไป ก็ต้องเรียนครับว่าเราจะพิจารณางบประมาณนะครับที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนแล้วก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ รีดไขมันเหล่านี้ออกไปนะครับโดย จะพิจารณาถึงเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับในการใช้จ่ายงบประมาณเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุดนะครับว่าได้รับจัดสรรงบประมาณไปแล้ว ในปีที่ผ่านมานะครับการทำงานเป็นอย่างไรบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่นะครับหรือจะเป็นนะครับในเรื่องของราคาที่ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับใบเสนอราคาต่างๆที่เราก็ เคยพบเห็นกันมาแล้วในปีงบประมาณก่อนๆนะครับที่มีการจัดซื้อในราคาที่สูงเกินกว่าท้องตลาดนะครับเรื่องนี้พรรคก้าวไกลก็ใช้ความสำคัญเช่นกัน รวมถึงนะครับความซ้ำซ้อนของโครงการบางครั้งเราก็จะพบเห็นนะครับว่าโครงการบางโครงการที่อยู่ใน ต่างกระทรวงกันแต่ปรากฏว่ามีการทำงานที่ใกล้เคียงกันและทับซ้อนกันนะครับก็ต้องเรียกหน่วยงานให้ชี้แจงในความจำเป็นนะครับในความเหมาะสม ประการต่อไปคือความสามารถในการเบิกจ่ายงบประมาณครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับหลายๆปีงบประมาณนะครับที่ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งในเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยเราก็พบแล้วว่าหน่วยงานแม้จะได้ งบไปนะครับตั้งโครงการมาแล้วแต่ปรากฏว่าการเบิกจ่ายทำไม่ได้นะครับบอกว่าจะซื้อเฮลิคอปเตอร์เพื่อบรรเทาสาธารณภัยปรากฏว่าผ่านไปแล้ว2ปีงบประมาณมีแต่เงินดาวออกไปฮะแต่ก็ยังไม่มีการใช้จ่ายเพิ่มเติมบางครั้งก็ติดขัดนะครับเรื่องของสเปคบ้างนะครับติดขัดเรื่องของ ผู้จำหน่ายบ้างนะครับตรงนี้เราก็จะลงไปดูในรายละเอียดนะครับเพื่อรีดไขมันเหล่านี้แล้วก็ นำงบประมาณที่รีดออกมาได้เนี่ยนะครับไปดูว่าจะไป ลงตรงจุดไหนเพื่อจะมาตอบโจทย์ ประชาชนมากกว่าตอบโจทย์สถานการณ์มากกว่านะครับ ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ กรรมาธิการของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะตรวจสอบในรายละเอียดนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ดูว่า ถ้าเราจะลงไปตัดอันนี้สำคัญมากนะฮะลงไปตัดแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเราพบว่าบางครั้งเป็นการตัดงบประมาณในลักษณะของเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับพอตัดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย จากประสบการณ์เราพบว่าหน่วยงานเนี่ยก็รับว่าถูกตัด 3% 5% นะครับก็จะไปไล่ตัดตามโครงการต่างๆโดยหน่วยงานเป็นผู้ ดำริหรือคิดเองซึ่ง เคยเกิดเหตุแล้วนะครับว่าปรากฏว่าไปตัดในโครงการที่มันมีผลกระทบต่อประชาชนดังนั้นนะครับสิ่งที่พรรคก้าวไกลนะครับพยายามที่จะผลักดันในกรรมาธิการนะครับให้ทุกพรรคเห็นตรงกันแล้วก็ทำงานคล้ายๆกันก็คือ จะเป็นการตัด งบประมาณเป็นรายโครงการนะครับดูเป็นรายโครงการแล้วก็ระบุลงไปเลยว่าจะตัดที่โครงการไหนเท่าไหร่นะครับมากกว่าจะเป็นการ กำหนดไปเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนที่เคยผ่านมาเพื่อให้มีผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดนะครับก็ ในประเด็นนี้ก็ต้องขอย้ำนะครับว่า งบประมาณในโครงการที่ไม่ตอบโจทย์ ต้องถูกตัดทอนครับเพื่อนำ งบประมาณที่ได้มาเนี่ยไปจัดสรรเพื่อสวัสดิการประชาชนในยามวิกฤตเช่นนี้นะครับ ในส่วนสุดท้ายของผมนะครับก็สัปดาห์หน้านะครับจะเป็นการ พิจารณาพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน5 แสนล้านนะครับก็ต้องเรียนว่าเราก็เห็นแล้วนะครับการบริหารจัดการเงินกู้1ล้านล้านบาทที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดนี้ว่ามีความล้มเหลวอย่างมากนะครับงบประมาณด้านสาธารณสุขนะครับที่เบิกจ่ายได้ล่าช้างบในด้านการฟื้นฟูประเทศนะครับที่ไม่สามารถรักษาระดับการจ้างงานและพยุง GDP เอาไว้ได้ ผู้ประกอบการนะครับ SME รายย่อยโดยเฉพาะในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับที่ต้องปิดตัวลง โดยไม่เคยได้รับการเยียวยาเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าการอนุมัติ นะครับเงินกู้5 แสนล้านบาทในครั้งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเพียงแค่การให้โอกาส ต่ออายุต่อลมหายใจให้กับรัฐบาลชุดนี้เท่านั้นครับ เราไม่สามารถที่จะตีเช็คเปล่า5 แสนล้านบาทให้กับพลเอกประยุทธ์ได้อีกแล้ว หากรัฐบาลนี้ยังคงบริหารต่อไป ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าในปีงบประมาณหน้า ปี 2566 รัฐบาลนี้ก็ยังต้องกลับมากู้เงินเนี่ยครับก็ต้องกลับมายื่นพรก.เพื่อให้สภาพิจารณากู้เงินอยู่ซึ่งก็จะเป็นภาระให้กับประชาชนต่อไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ที่ประชุมของพรรคก้าวไกลก็ได้มีมติแล้วนะว่าสำหรับพรก.ฉบับนี้นะครับเรามีมติที่จะไม่เห็นชอบ นะครับไม่เห็นชอบให้รัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชากู้เงินอีก 5 แสนล้านบาท ส่วนการ พิจารณาหรือการอภิปรายนะครับทางพรรคก็ได้เตรียมผู้อภิปรายเอาไว้ทั้งสิ้น 11 คนนะครับภายในกรอบเวลาที่เราได้รับจัดสรรมา 125 นาทีนะครับโดยจะเป็นการเปิดอภิปรายโดยสส ณัฐชาบุญชัยอิสวัสดิ์นะครับขวัญใจของพี่น้องชาวบางขุนเทียนแล้วก็แน่นอนครับปิดท้ายด้วยหัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้ ติดตามนะครับรับชมรับฟัง การอภิปรายของพรรคก้าวไกลต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะมาที่เรื่องของวัคซีนนะคะ ก็สืบเนื่องจากที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ประกาศออกมาว่าในวันที่ 7 มิถุนายนนี้นะคะ จะมีวัคซีนโควิด -19 ฉีดให้ประชาชนแน่นอนตามแผนนะคะ ดิฉันได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครปฐมและประชาชนในอีกหลาย ๆ จังหวัดนะคะว่าการฉีดวัคซีนของพวกเขาเนี่ยที่ได้นัดไว้ในวันที่ 8 มิถุนายน 9 มิถุนายน 10 มิถุนายน และวันอื่นๆหลังจากนั้น ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ เพราะโรงพยาบาลได้รับการจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกามาไม่เพียงพอค่ะ ดิฉันเป็นสสนครปฐมนะคะเลยอยากจะขอพูดถึงในนครปฐมค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาทั้งหมด 12,020 โดสนะคะ โดยแบ่งเป็นแอสตราเซเนกา 7,500 โดส และซีโนแวคนะคะ 4,520 โดสค่ะ แต่เมื่อวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ หลาย ๆ โรงพยาบาล เช่น ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกโรงพยาบาลพุทธมณฑล โรงพยาบาลดอนตูม โรงพยาบาลบางเลน โรงพยาบาลสามพราน โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่น ได้ประกาศเลื่อนนัดการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนออกไปไม่มีกำหนดค่ะ เพราะว่ามีวัคซีนเพียงพอสำหรับการฉีดได้ในวันที่ 7 เพียงวันเดียวเท่านั้นนะคะ และโรงพยาบาลที่เหลือในนครปฐมก็เลื่อนแทบทั้งหมดค่ะ ลองไปดูในจังหวัดอื่นๆนะคะ ก็ประสบปัญหาแบบเดียวกันหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม โรงพยาบาลสันป่าตอง โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา โรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาคร โรงพยาบาลบ้านโป่งราชบุรี โรงพยาบาลวัฒนาอุดรธานี โรงพยาบาลสระบุรี นี่เป็นแค่บางส่วนไม่กี่ที่เท่านั้นนะคะ ซึ่งได้รับการจัดสรรวัคซีนมาไม่เพียงพอ ฉีดได้วันเดียวจะต้องเลื่อนการนัดหมายออกไปค่ะ ซึ่งบางแห่งเนี่ยตอนแรกนะคะก็มีที่ลงประกาศว่านัดการเลื่อนฉีดวัคซีน แต่วันถัดมาก็กลับมาบอกว่ามีวัคซีนเพียงพอก็มีค่ะ นี่เป็นการสร้างความสับสนอลหม่านให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขให้ประชาชนทุกจังหวัดลงทะเบียนจองฉีดวัคซีน โดยเลือกวันที่ต้องการนะคะ ตอนจองก็จองกันอย่างยากลำบาก และพอถึงเวลาใกล้ๆที่จะฉีด พอจองได้แล้ว ก็กลับถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ ประชาชนจองวัคซีนผ่านหมอพร้อมตามที่รัฐบาลบอกทุกอย่างนะคะ ท่านคิดบ้างไหมคะว่าประชาชนจะรู้สึกยังไง ประชาชนที่รอวัคซีนอย่างมีความหวังก็ต้องรอต่อไปอีกค่ะ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ดิฉันได้เห็นรายละเอียดการจัดสรรวัคซีนทั้ง 35,000 ขวดนะคะ คิดเป็นประมาณ 350,000 โดส หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้า 1 ขวดจะแบ่งฉีดเกินกว่า 10 โดส ก็อาจจะมากกว่าเล็กน้อยนะคะ ก็ดูจากยอดผู้ที่จองฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อมในวันที่ 7 ถึง 13 มิถุนายนเป็นเวลา 7 วันนะคะ ก็พบว่าน่าจะเพียงพอค่ะสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานคร แต่ก็มีบางส่วนอย่างเช่น โรงพยาบาลในเครือบางปะกอกและโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ซึ่งได้ออกประกาศเลื่อนการจองฉีดวัคซีนออกไปที่เซ็นทรัลเวิลด์และเซ็นทรัลพระราม 9 ค่ะ ก็มีคนลงทะเบียนกับโรงพยาบาลไว้ทั้งหมด 39,430 คนนะคะ แต่ว่าวัคซีนที่รับการจัดสรรมาก็ไม่เพียงพอค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กล่าวไว้ในวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะว่า ไม่มีการเลื่อนการฉีดวัคซีนและไม่เคยคิดที่จะเลื่อน คุณอนุทินกล่าวไว้ภายหลังรับมอบแอสตราเซเนกานะคะ แต่สิ่งที่คุณอนุทินไม่ได้บอกก็คือหลังวันที่ 7 วัคซีนจะไม่พอค่ะ ในหลายที่เลยวัคซีนไม่พอ ใช่ค่ะ คุณคิกออฟวันที่ 7 ตามกำหนดเดิมนะคะ แต่ก็ฉีดได้แค่วัน 2 วันเท่านั้น ผู้สูงอายุและประชาชนกลุ่มที่มีโรคประจำตัวจำนวนมาก ซึ่งควรจะได้รับวัคซีนในช่วงนี้ ก็ต้องรอต่อไปอีกค่ะ นี่เป็นการทำงานแบบผักชีโรยหน้านะคะ เล่นใหญ่แต่ไม่มีความชัดเจน ไม่ทราบว่านี่เป็นวัคซีนป้องกันโควิด หรือวัคซีนป้องกันคนด่ากันแน่นะคะ คุณจะมาฉีดเอาฤกษ์เอาชัยตามกำหนดเดิมแล้วหยุดฉีดไม่ได้ค่ะ เพราะประชาชนคาดหวังว่าหลังวันที่ 7 จะได้รับการฉีดอย่างต่อเนื่องทุกวันค่ะ รัฐบาลต้องพูดความจริงค่ะว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรติดขัดที่ตรงไหน ที่บอกว่าจะทยอยจัดส่งวัคซีนทุกสัปดาห์นะคะ นั่นแปลว่าการส่งวัคซีน 1 ครั้งต้องเพียงพอสำหรับการฉีดทั้งหมด 7 วันค่ะ ไม่ใช่ฉีด 1 วันแล้วหยุดไป 6 วัน ฉีด 1 วันหยุด 6 วัน แบบนี้ไม่เรียกต่อเนื่องค่ะ ถ้าจะทำเช่นนี้นะคะ ตอนลงทะเบียนเนี่ยก็ไม่ควรเปิดให้ประชาชนจองทุกวันค่ะ เป็นการหลอกให้พวกเขามีความหวังนะคะ ถ้าท่านรู้ว่าวัคซีนไม่พอตั้งแต่แรกนะคะทำไมถึงยังประกาศว่าพร้อมฉีดไม่เลื่อนแน่นอน เพราะตอนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยดิฉันมั่นใจว่าหมอทุกคนเนี่ยพร้อมแน่นอน พร้อมปฏิบัติตามแน่นอน แต่คนที่ไม่พร้อมคือรัฐบาลค่ะ ดิฉันเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างมากนะคะ ที่เจ้ากระทรวงเปลี่ยนนโยบายรายวันเช่นนี้ค่ะ และเมื่อวานนี้ค่ะ คุณสาธิตปิตุเตชะค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยังออกมาบอกว่าขอให้ทุกโรงพยาบาลทำตามมติของกระทรวงสาธารณสุข โดยไม่มีการยกเลิกหรือปรับเปลี่ยนแผนการฉีดใดๆทั้งสิ้น ถ้าจังหวัดหรือโรงพยาบาลใดเนี่ยยังมีการยกเลิกหรือมีการเลื่อน ขอให้จังหวัดหรือโรงพยาบาลนั้นๆ รวมทั้งกรรมการควบคุมโรคติดต่อประจำจังหวัด เป็นผู้ตอบคำถามและชี้แจงเหตุผลดังกล่าวด้วย ท่านจะปัดความรับผิดชอบเช่นนี้ไม่ได้นะคะ เพราะทุกโรงพยาบาลก็ไม่ได้อยากจะเลื่อนค่ะ แต่พวกเขาได้รับการจัดสรรแอสตราเซเนกามาไม่เพียงพอค่ะ รัฐบาลต้องชี้แจงค่ะ ต้องพูดความจริง ทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจให้ได้ หากมีปัญหาติดขัดก็ควรจะสื่อสารอย่างจริงใจและตรงไปตรงมา ไม่ใช่แถลงผ่านสื่อใหญ่โตแต่ทำไม่ได้จริง รัฐบาลต้องเปิดเผยแผนการกระจายวัคซีนทางแอสตราเซเนกาและซีโนแวคนะคะ ให้ประชาชนรับรู้ด้วย ไม่ใช่ให้ประชาชนรอรอรอแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะคะ อย่าเห็นชีวิตประชาชนเป็นของเล่นค่ะ ถ้าแผนการกระจายวัคซีนไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ก็ต้องยอมรับมาตรงๆ ดิฉันในฐานะตัวแทนของประชาชนนะคะ อยากขอเรียกร้องให้ทางรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยรายละเอียดของการกระจายวัคซีนให้ชัดเจน และช่วยชี้แจงให้ประชาชนทราบด้วยค่ะว่าประชาชนจะมีวัคซีนฉีดอย่างต่อเนื่องหรือไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับไม่ทราบท่านใดมีคำถามไหมครับ นะครับถ้าไม่มีก็วันนี้พวกเราทั้งสองนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ